เส้นทางนี้นั้น ผิดพลาดได้แค่สองข้อ หนึ่งคือ ไม่เดินไปจนสุดทาง และสอง คือไม่เริ่มเดินตั้งแต่ต้น เส้นทางของข้านั้น ไม่ใช่เรื่องของหลักการ เส้นทางของข้าคือความตระหนักรู้ ท่านต้องสัมผัสด้วยตัวท่านเอง
แต่ประสบการณ์ของเจ้าจะแตกต่างจาก ของพวกเรายังไงกัน
เพราะว่าตอนนี้นั้น ข้าตื่นแล้ว ข้าใช้ชีวิตของข้าอย่างมีสติ ข้าได้เห็น ความอัศจรรย์ของชีวิต ข้าได้ละทิ้งถึงกิเลส ข้าไม่เหลือความกลัวหรือกังวล ในสิ่งใดอีกแล้ว